สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มีกรณีเร่งด่วนนะครับ ร้อนๆอย่างนี้ครับวันนี้ไม่พ้นแอร์เนาะก็เป็นแอร์ของเซ็นทรัลนะครับ พอดีผมไป ธุระมาแล้วครับ แล้วก็น้องสาวแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาดูเลยนะครับ โดยที่ไม่มีเครื่องมืออะไรหรอกครับ มีไขควงครับติดรถมาตัวหนึ่งนะครับ จะดูว่าแก้ไขปัญหาได้ไหมนะครับ เพราะว่าฟังจากการคร่าวๆแล้วเนี่ย ก็อันดับแรกนะครับ เป็นแอร์นะครับเซ็นทรัลแอร์นะครับ กี่ BTU ไม่รู้ครับ คอยล์เย็นก็ตัวใหญ่ๆก็น่าจะ 20,000 BTU ขึ้นไปนะครับ อันนี้เปิดโหมด cool อยู่นะครับ 26 องศาตั้งไว้นะครับ มีลมออกมานะครับ แต่มีแต่ลมร้อนนะครับ ลมเย็นไม่มีเลยนะครับ ร้อนร้อนอย่างนี้นะครับ อันนี้ที่โคราชนะ จอหอ วันนี้ 42 องศานะฮะ ร้อนมากนะครับ อันนี้นะครับคอยล์ร้อนครับ ตัวเบลเลอร์นะครับ น่าจะประมาณ 20,000 BTU ขึ้นไปนะครับ ก็ผมก็ยังไม่ได้ดู nameplate นะฮะ อันดับแรกนะครับ เปิดฝาก่อนนะครับ มีน็อตกี่ตัวก็ถอดให้หมดนะครับ ฝาบนนะครับ นะ ก็นะครับ นึกขึ้นได้นะครับว่าผมไม่มีอุปกรณ์มานะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะไม่มีเช่นกันนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ต้องจ้างช่างก็ได้นะครับ อาการนี้ง่ายๆนะครับ ก็หวังว่านะครับ หวังว่าคงจะเสียที่ตัวนี้นะครับ เปิดฝาออกมานะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะไปลองนะครับ เปิดแอร์ดูนะครับ เพื่อจะ ฟังเสียงนะครับ เนี่ยผมฟังเสียงก็ รู้เลยนะครับ ถ้าคนเคยฟังนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ ไม่ทำงานนะครับ หรือว่าไม่หมุน หรือว่าไม่หมุนนั่นเองนะครับ เนี่ยคอมเพรสเซอร์นะครับ ดำๆเนี่ย จับดูนะครับ มันจะสั่นๆ จี๊ดๆ เหมือนจะ ออก อยากจะออกตัวได้นะครับ แต่ไม่ออกตัวนะครับ เนี่ยจะมีเสียงจี๊ดๆ ไอ้เสียงแก๊กๆนี่คือเสียงหน้ากากของรอบๆนะครับ พัดลมมันทำงานอยู่นะ อาการนี้ ถ้าพัดลมไม่ทำงานเนี่ย ก็ต้องไปดูอาการอื่นร่วมด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่ cap run นะฮะ เนี่ย ตัวนี้นะครับ ผู้ต้องสงสัยของเรานะครับ คือ cap run นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น 55 ไมโครฟารัดนะครับ นี่ก็น่าจะเสื่อมค่าไปแล้วแหละนะครับ เพราะว่าฟังจากอาการคร่าวๆนะครับ โดยประสบการณ์แล้วนะ เนี่ยดู nameplate ของเขานะครับ 25,100 BTU เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เบลเลอร์เลยนะครับ ก็กินกระแสที่ 9 แอมป์นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูเลยนะครับ เนี่ยก็ถอดก็มีตัวห่วงนะครับ รันไฟน็อต1ตัวนะฮะ แนะนำนะครับ ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ คือ ตรงนี้ไฟทั้งนั้นนะครับ อันตราย พอดีผมประมาทไงครับ เป็นงานด่วนด้วยนะฮะ ก็ปิดเบรกเกอร์ไปเลยนะครับ ถ้าไม่รู้เบรกเกอร์แอร์ไหนก็ปิด main หลักไปเลยนะครับนะ ใครเปิดแอร์อยู่ร้อนก็ช่างมันนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดนะครับ ถ้าจำไม่ได้นะครับ ก็ให้ถ่ายรูปไว้นะครับ จำขั้วไม่ได้นะ แต่เทคนิคการจำของผมก็คือ ขั้วสีไหนไม่เหมือนเพื่อนก็ จำแค่สีนั้นพอนะครับ ส่วนที่เหลือ2สายก็ต่อร่วมกันนะฮะ สีเหลืองคือเดียวๆนะครับ ต่อ ขั้วหนึ่งนะครับ และที่เหลือก็ต่ออีกขั้วหนึ่งฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ แบบนี้ไม่มีขั้วนะครับ ต่อฝั่งไหนก็ได้นะ เสร็จแล้วนะครับ ของผม ขนาดมันไม่เท่ากันนะครับ ตัวห่วงอยู่บนร้อยตัวนี้ก็หลวมนะครับ ก็คุณผู้ชมก็หาวิธีนะครับทำให้มันแน่นกันแล้วกันนะครับ ถ้าไม่แน่นก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงตามมาอีกนะครับ เสียงดังรบกวนก็ต้องมาแก้อีกนะครับ ผมก็ได้ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องสวยงามครับ เอาแค่แน่นเป็นพอครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาลองเปิดดูนะครับ นี่ครับ มันไม่ได้ติดโค้ดอะไรนะครับ ตอนแรกนะครับ ก็เหมือนแอร์ทำงานปกติแต่ไม่เย็นนะครับ นี่ตั้งไว้โหมด cool 26 องศา เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูคอมเพรสเซอร์ คอยล์ร้อนด้านนอกนะครับ โอเคครับ ถ้าฟังจากตอนแรกนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ แค่ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ถ้าคนเคยฟังเนาะ เนี่ยเสียงแก๊สแก๊สนะครับ เหมือน เป็นเสียงของคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ ลมร้อนนะครับ ออกมาเนี่ยแสดงว่าด้านในเนี่ยต้องเย็นแน่ๆนะฮะ นี่มีเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ตรงนี้ย้ำอีกทีนะครับ ถ้าจะทำเนี่ยก็ให้ปิดเบรกเกอร์ซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันอันตรายเนาะ โอเค เมื่อมั่นใจแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ ก็ทางที่ดีก็ควรจะรอสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อตรวจสอบอุณหภูมิภายในเนาะ แต่ว่าของผมเป็นงานเร่งด่วนเนาะ ต้องรีบเย็นแล้วก็รีบกลับบ้านด้วยนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ ผมก็ปิดฝาเลยนะครับ ก็ขันน็อตให้ครบทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเย็นไม่เย็นอย่างไรค่อยโทรมาถามน้องสาวอีกทีนะฮะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเจ้าของบ้านนะครับ ที่มีแอร์รุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆก็น่าจะ adapt ใช้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าก็เป็นแอร์ fixed speed นะครับ ลืมบอกนะครับ เป็นแอร์ fixed speed นะ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะ ก็คงจะคล้ายๆกันนะครับ แนวทางเนาะ ก็ฝากไว้ครับ